Top 5 I love.
Top 5 I love
Top 5 5 activity ที่มิวชอบทำช่วงนี้นะคะ
ครับผม
อันดับ 5
อันดับที่ 5 ครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยชอบเล่น surfboard กันมากๆ บอกเลยว่าผมเล่นไม่เป็นครับผมผมเล่นไม่เป็นครับผมก็เลยไม่ใช่ครับผม
อืม อ่ะ
อันดับ 5 ของผมคือ
เอาเราพูดถึง
<laughs> อันดับ 5 ของผมคือ ฟังเพลงครับผม
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้เราทำงานเพลงแล้วก็ต้องคอยอัปเดตเพลงตลอดเวลาว่าเออตอนนี้เทรนด์ของเพลงเนี่ยไปแนวไหนบ้างนะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างมีไอเดียอะไรที่แบบเราสามารถเก็บมาใช้ได้บ้างอะไรพวกนี้ครับผมก็เลย
อืมอืม อืม อ่า
ฟังเพลงเยอะมากช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้เพลงอะไรที่ได้ฟังแนวไหนที่แบบได้ฟังใหม่ๆเปิดโลกรู้สึก
ช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี้ยตอนนั้นนากูเดย์อะไรพวกนี้จะฟังพวกฮิปฮอปเยอะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับมาฟังพวก
อืม อืม อ่า
R&B เพิ่มขึ้นครับผมแล้วก็กำลังฝึก
อืม
R&B อยู่ด้วยตอนนี้ก็
อืม
ได้คุณโดมมาช่วยเป็นอาจารย์อยู่ตอนนี้เรียนกับคุณโดมอยู่
คุณโดม
โดมจารุวัฒน์
อ่า
<laughs> ใช่
เออเออ
สอน R&B ให้ผมอยู่เขาเออ
อ่า เดี๋ยวอันนี้ R&B เหรอเมื่อกี้เออเออ
เออไล่ไล่ไปไล่มาแล้วก็เจอคุณโดมคุณโดมเขาทำวงพิกซี่เจอในรายการครับผมก็เลยคุยกับเขาก็เลยให้เขามาสอนร้องเพลงเลย
เออ อืม อืม อ่ะ สุดยอดซุปเปอร์ดิว
<laughs> ครับ ซูเปอร์ดิวทำงานในงานครับผม
อ่าอ่ะ
อันดับ 4
อันดับที่สี่ของผม activity ที่ชอบมากที่สุดคือ เล่นกับชอปเปอร์ครับช่วงนี้
เดี๋ยวอันนี้คือทำมาตลอดหรือเปล่า
<laughs> ใช่ก็ทำมาตลอดนี่แหละครับผมแต่ว่าก็ช่วงนี้งานเยอะด้วยแล้วก็
เออ อืม
ถ้ามีโอกาสก็จะได้กลับบ้านไปแล้วก็เล่นกับชอปเปอร์ครับก็คิดถึงชอปเปอร์
อืม อืมเอา
ช่วงนี้ชอปเปอร์ก็ขนดีขึ้นแล้วครับผมช่วงก่อนหน้าขนลอมแลมมากเพราะว่าใส่เสื้อเยอะเกิน
ขาดออกงานบ่อยใช่ไหม
<laughs> แล้วขนไม่ขึ้น
อ่า
<laughs> ตรงที่ตัวที่ใส่เสื้อขนไม่ค่อยขึ้น
อืม
คุณหมอก็เลยแบบให้ถอดเสื้อ
อืม
ขนก็เลยเริ่มดีแล้วเริ่มกลับมากลมๆแล้วครับผม
อืมพูดถึงความน่ารักของชอปเปอร์หน่อยเขาน่ารักยังไงบ้าง
หุยน่ารักมากๆเวลาแบบเวลาเรากลับมาลงมาจากบ้านหรือว่าอะไรพวกเนี้ยจะมารอเราตลอด
อืม อืม
แล้วก็มาคอยเล่นกับเราเลยครับเหมือนเขารู้นะเวลาเรานอยหรือเศร้าอะไรเขาก็จะมาเล่นด้วยมาเลียๆอะไรเงี้ยน่ารักมากๆเลยครับผมแล้วก็แค่หน้าตาก็น่ารักแล้วครับ
อืม อืม คลั่งรัก คลั่งรักคลั่งรัก
<laughs> ข้างรักหมาตัวเอง
เออแล้วเราแบบตอนแบบว่าเปิดประตูมาจะเห็นเขาแบบนั่งรออยู่หน้าประตูขนาดนั้นเลยไหมเขาทำ
ใช่คือสมมติว่าถ้าเวลากลับบ้านมา
อ่า
นั่งรถกลับบ้านมาปุ๊บเข้าบ้านมาก็จะมานั่งรอที่แถวหน้าประตูแล้วพอเปิดประตูมาก็จะเจอเลย
อืม อืมอืม
อันดับ 3
อันดับที่สาม คืออ่านการ์ตูนครับผม
เอออ่านการ์ตูน
ช่วงนี้เวลาว่างก็จะแบบ คือผมเป็นคนที่ชอบอ่านการ์ตูนอยู่แล้วแหละแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตการ์ตูนเท่าไหร่เลยเพราะว่า
อืมอืม
ทำงานหนักมากๆเลยแล้วก็เวลากลับบ้านไปก็อยากกลับไปนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย
อืม
มีเวลาว่างก็จะอ่านการ์ตูนคอยอัปเดตว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างนะอะไรเงี้ย
มีเวลาให้ได้อ่านใช่ไหม
มีครับก็พยายามอัปเดตอยู่ครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวนี้มันนี่มากเลยนะอย่าง ของญี่ปุ่นอ่ะเขาก็มีแอปพลิเคชันที่เป็นลิขสิทธิ์เลย
อ่า
คือก็แบบมีตอนใหม่มาลงตลอดเลยครับก็
อืม
มาทุกวันอาทิตย์ก็ไปอ่านตลอด
<laughs> มาทุกวันอาทิตย์จำได้
เหมือนเราโฆษณาแอปเขาเลยนะตอนนี้ <laughs> ครับผม
เอออ่ะติดเรื่องอะไรติดเรื่องอะไรช่วง
แน่นอนเรื่อง One Piece
อ่า
One Piece แน่นอนแล้วก็อย่าง
อืม
Demon Slayer เนี่ยทางการ์ตูนก็จบไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ที่ติดเพิ่มมาใหม่ก็มี
อืม
จูจุสึไคเซ็น
อ่า
ครับผม
อืมสำหรับมิวมันมีการ์ตูนเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าแบบคาใจจังเลย ให้จบเอา
One Piece นั่นแหละ <laughs> One Piece เนี่ยคาใจมากต้องแบบต้องอยู่จนจบอะตอนเนี้ย <laughs> ที่คาใจมากกว่าคือโคนัน
เออ อืม อ่ะ
ไม่โตเลย
ไม่โตเลย
ครับผมก็รอวันที่จบอยู่เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตามโคนันแล้วก็นี่ฮันเตอร์
อืม
ฮันเตอร์ฮันเตอร์คนแต่งหายไปไหนไม่รู้ เหมือนเขาไม่สบายมั้งครับก็เอาใจช่วยให้อาจารย์หายป่วยไวๆนะครับเพราะผมอยากอ่านมากเลยครับผมกลับมาแต่งต่อเถอะครับ
อ่า อ่าใช่อ่ะ
อันดับสอง
อันดับที่สองคือดูซีรีส์ครับผม
อืม
อันนี้เนี่ยหาเวลามากๆเลยจริงๆอยากดูซีรีส์ดูหนังอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็ ถ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะรีบดูเลยครับผมเพราะว่ามันมีหนังซีรีส์ใหม่ๆมาเยอะมากๆเราต้องคอยดูด้วยแหละเรื่องทั้งการแสดงด้วยเรื่องบทด้วยว่ามันไปทางไหนแล้วเพราะว่า
อืม
คือผมก็ชอบศึกษาการแสดงผ่านซีรีส์ผ่านหนังอยู่แล้วครับผม
อืม อืมติดเรื่องอะไรคะช่วงนี้
ก็ช่วงที่ผ่านมาก็ดู
อืม
WandaVision ไปครับผม
อ่า
เนี่ยตอนนี้เพิ่งโหลด HBO Go มาเอามาดู Justice League <laughs> ที่เป็นเวอร์ชันใหม่
อืม มีเวลาได้ดูแบบขนาดไหนอ่ะเอาจริงเพราะซีรีส์มันต้อง
เนี่ยโหลดแอปมาเนี่ยไม่ได้ดูเลยเนี่ยตอนนี้
เออกลับไปไม่ได้ดู
<laughs> ไม่ได้ดูเลยตอนนี้
อืม
อยากกลับไปดูมากเลยครับ
อืม
อันดับหนึ่ง
อันดับที่หนึ่งครับผมแน่นอนนี้สำคัญมากๆเลยครับผม
อืม
นอนครับผม
อืม
<laughs> ต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับผมจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็จิตใจแจ่มใส
เออ
<laughs> ก็สำคัญมากๆสำคัญมากๆเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างพักผ่อนไม่พอแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลครับตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากกลับมาแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยก็เลย
อืม
นอนให้พอครับผมวันหนึ่งเนี่ยต้องนอน8ชั่วโมงครับผมแล้วก็เหมือนพอเราได้นอนแล้วอ่ะเหมือน
อืม
สิ่งที่เราคิดหรือไอเดียต่างๆเนี่ยมันจะ bright มากขึ้นแล้วก็มันจะถูกฝังในสมองได้ง่ายขึ้น
อืม
เรื่องร่างกายด้วย
อืม
ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาฟิตเนสแล้วครับผมก็เลยต้องนอนเยอะๆจะได้แบบซ่อมแซมกล้ามเนื้อ
อืม อืมถ้าให้เลือกระหว่างกินกินนอนดูซีรีส์
พอกินเนาะ ครับผม
ค่ะเลือกอะไรคะ
กินนอนดูซีรีส์ใช่ไหมครับผมผมเลือกกินให้ตรงเวลาครับผมแล้วก็นอนให้ครบ8 ชั่วโมงครับแล้วที่เหลือค่อยไปดูซีรีส์ครับผมหลังจากที่ทำงานเสร็จครับ
อืม อ่า
<laughs> เอาหมดทุกอย่างเลย
เอาทุกอย่าง เมื่อกี้หย่อนว่าไปดูไปฟิตเนส
ใช่ครับผม
อืม
ก็ช่วงนี้ต้องไปฟิตเนสเพราะว่าต้องเตรียมตัวเล่นอควาเรียมแมนเนี่ยแหละครับผม
อืม
เพราะว่าก็เป็นสัตวแพทย์ทางทะเลเนี่ยก็ต้องมีดำน้ำบ้าง
อ่า
เนี่ยต้องฟิตหุ่น
ไออันนี้
มีเทรนส่วนไหนเป็นพิเศษนะ body เรา
เน้นซิกแพคได้ไหมครับ
เพียงพอ
ใช่ต้องเตรียมอยู่
เตรียมพอ อันนี้บอกข่าวดีสู่ million ให้ฟังให้รอไว้เลย
ให้รอ standby ไว้เลยเจอ one pack แน่ๆเจอ one pack แน่ๆ
เนี่ยเออเขาคาดหวังแล้วเนี่ย
เซอร์ไพรส์ <laughs> เป็น one pack ฟิตเนสเยอะแล้วกินเยอะ
อ่ะโอเค โอ้
ขอบคุณนะครับผม
อืม